สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านพวกดิฉันคณะสรภัญญา สะคณะสารพันยาสามัคคีธรรมเสียงทองมาจากบ้านน้ำคำตำบลน้ำคำอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธร มารวมร้องสรพันสามก่อน บทก่อนที่หนึ่งก่อนบูชาดอกไม้บทก่อนที่สองก่อนหลวงปู่มั่น บทก่อนที่สามก่อนล่า ผิดพลาดประการใดขออภัยในเด้อค่ะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระพุทธ ผู้สูงสุดในโลกา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชาคุณพระธรรม อันน้อมนำเกิดปัญญา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชา คุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงศาสนา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณบิดา ขอบูชาคุณบิดา คุณมารดา ที่เลี้ยงมา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาครู ผู้สอน ขอบูชา ครู ผู้สอน ผู้เขียนกรสรพัน ดอกไม้ เก็บใส่ขัน ดอกไม้ เก็บใส่ขัน ตั้งเป็นทานอยู่ซ้อนหลอน พวงคา ปรานุกร พวงคา ปรานุกร จงถาวรทุกองค์เดิน เชิญฟังท่านทั้งหลาย ฟังยิ่งใจ สารพัน ประวัติหลวงปู่มันเน พระอาจารย์วิปัสสนาเท พระอาจารย์วิปัสสนา ชาวไทยตั้งนมโน ทั้งเข้าโลกและบูชา ชาวโลกเก่งคุณค่าผู้ นำพา ความรุ่งเรืองผู้ นำพา ความรุ่งเรือง ในยุคกึ่งพุทธกาลท่านสืบสานให้ผู้เฟือง ธรรมะ เป็นเครื่องปราเครื่องใจ ให้มวลชนปราเครื่องใจ ให้มวลชน สา สา ยกมือแน่ใส่ก่อนพี่น้อง
ในยุคในยุค
ในยุค
อ่ะ
ในยุคครึ่งพุทธกาลท่านสืบสานในผู้เฟือง ธรรมะ เป็นเครื่องปราเครื่องใจ ให้มวลชนปราเครื่องใจ ให้มวลชน ครบรอบร้อยห้าสิบปี นายกันนี้เป็นมงคล ชาวไทยใจสุขล้นทั่ว ทระดล ต่างเป็นปีทั่ว ทระดลต่างเป็นปี สหประชาชาติได้ประกาศคุณความดี จึงทานสาระชีวิตมอบไป ในทางธรรมชีวิตมอบไป ในทางธรรม สอนมวลมนุษย์ ใน โลกา ให้พ้นกรรม บาปเวรที่เคยทำโลดละเลิกเบิกไปบุญโลดละเลิกเบิกไปบุญ สากา สันติภาพทำคำสาปก็เกื้อหนุน จะลึกตรึกพระคุณทานร้อยเท่าพันทวีทาน ร้อยเท่าพันทวี ต่อไป จะบอกกล่าวถึงเรื่องราวพระเมธี บรรพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเดือนมกราที ยี่สิบเดือนมกราพศ สองสี่หนึ่งสาม ตามประวัติที่อ้างมา อันเกิดเป็นลูกชาวนา อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบล อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบล บวชตอนอายุสิบห้า ลาสิกขา เพราะความจน อายุสิบเจ็ดพันพ้นด้วยเหตุผลของบิดาด้วยเหตุผลของบิดา ต่อมา อีกห้าปี บารมี ได้นำพา สิบสองมิถุนา สองสี่สามหกบวชอีกทีสองสี่สามหกบวชอีกที อายุ ยี่สิบสองวัดสีทองเมืองราชธานี หลวงปู่เสาเป็นผู้สีที วัดเรียบทางวิปัสสนาที วัดเรียบทางวิปัสสนา ไปอยู่วัดปทุมวนารามเมื่อถึงยามตามไปหา เพื่อสดับธรรมเทศนา พระอุปาลีคุณุปามาจารย์พระอุปาลีคุณุปามาจารย์จากนั้นปฏิบัติหายเกี่ยมศาสตร์เรื่องกรรมฐาน ป่าเขาทำทุกสถานที่ พระอาจารย์นี้เสนอพี่ พระอาจารย์นี้เสนอ ธุดงค์ไปลาวพม่าคณะศิษยานุศิษย์มากเหลือ ติดตามด้วยความเสื่อแล เลื่อมใส ใจ ศรัทธาแล เลื่อมใส ใจ ศรัทธา ต่อมาเจริญในธรรมเพราะน้อมนำคำสอนมา สมาธิภาวนา ผู้คนศรัทธาทั่วฟ้าเมืองไทยผู้คนศรัทธาทั่วฟ้าเมืองไทย ต่างชาติก็เลื่องลือเพราะ ท่านคืออาจารย์ใจ ผลงานมีมากมายทานทั้งหลายคงรู้ดีดานทั้งหลายคงรู้ดี ถึงวัยแก่สลาอายุพรรษาสิบเจ็ดปี จึงหยุดพำนักที่ วัดป่าน้องผือนาใน วัดป่าน้องผือนาใน อำเภอพนานิคมสั่งสอนอบรมศิษย์มากมาย สกลนครชื่อเสียงไกล คนทั้งหลายต่างรู้จักคนทั้งหลายต่างรู้จัก ถึงคราววาระสุดท้ายหลวงปู่ได้ อาพาธนา ความตายไม่เว้นวรรคหลวงปู่จากพวกเราไปหลวง ปู่จากพวกเราไป สิบเอ็ดพฤศจิกา พวงประสาทโศกเศร้าใจ สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นายพศ สองสี่เก้าสองนายพศ สองสี่เก้าสองประสุมเพิงสรีระสังขาร บุรพาจารย์ตามคันลง รูปเหมือนอาทิตย์ของหลวง ปู่มันทานเก็บไว้หลวง ปู่มันทานเก็บไว้ ที่วัดประสุทธวาสตามมนทาเชิงสุมสุดท้าย สิริรวมอายุได้แปด สิบปี ที่ควรรู้แปดสิบปี ที่ควรรู้ ขอเชิญพวกเรามา เล่งศึกษาและเชิดชู สดุดี หลวงปู่มันบู มีคุณต่อโลกของเรา มีคุณต่อโกของเรา ใจ ลองต่อเลย ลองไป จูบคนสรพัน พวกดิฉันจะขอลา ภูมิใจ ที่ได้มา ลองบูชา ถวายเสียง จากบ้านใจ ของเพียง ถ้าไว้เสียงสรพัน ชีวิตมีสุขสันต์ มาร่วมกันภายในงาน มาจากบ้านน้ำคำ ขอแนะนำเป็นตำบล อำเภอ ไทยเจริญ ไม่ขาดเกินพอมีกิน ข้าวน้ำยังสมบูรณ์ ถิ่นเพิ่มพูนลำเสบาย ลำน้ำไหลสดใส เสื่อมสายใย สามัคคี ยโสธรเมืองบังไฟ เชิญท่านได้มาเที่ยวชม เยี่ยมบ้านสันสุขสม มาเที่ยวชมน้ำใจดี มีงานครั้งต่อไป เชิญท่านได้ ช่วยประสาน ติดต่อ มาช่วยงาน มาถึงบ้านของฝากให้ ขอลา ลงไปก่อน ส่งคำบอนต้องคิดถึง กำลังใจ ให้ซาบซึ้ง ให้คิดถึงและช่วยเสีย สรพันคงกับลา ส่งที่มากรรมการ พี่น้องทุกเขตบ้าน เจ้าภาพท่านรวยน้ำใจ ขอให้มีความสุข ไม่ มีทุกข์มีเงินใช้ พยาธิโรคภายใน จงหายไป หายแข็งแรง ร่ำรวยหายมีโชค หายเศร้าโศกสุขสบาย มีธรรมจิตผ่องใส คำสงท้ายขอพระคุณ คำสงท้าย ขอพระคุณ